สวัสดีครับ ข้าวมื้อแรกของมารวยนะครับ ไก่ อ้าว
เคี้ยวได้เลย
ดูสิ กินนะ กินเป็น จริงๆไม่ใช่มื้อแรกนะ มื้อที่สอง มื้อแรกเป็นปลาทู เมื่อคืนนี้กินเมื่อคืนนี้เอาปลาทูให้แมว แล้วรู้สึกว่ามารวยอยากกินนะครับ ก็เลยเอาให้ลองกิน ก็ลองกินหมดไปหนึ่งตัว รวยมาด้านนี้ดิ เออ อย่างนี้จะได้ถ่ายเห็นหน่อย กินเป็นนะ โอ้โห กินเลยมารวยเอ้ย
โอ้ยรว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 ย
เออ โอ้ย จะได้ประหยัดนมหน่อย วันละยี่สิบบาท ไหวแล้วมั้ง
ไก่ตัวละร้อย
เออ เออ เด็กกินข้าว ต่อไปจะปั้นข้าวเหนียวนะฮะ โรยเกลือ <laughs> อ่า ปั้นข้าวเหนียวโรยเกลือวันละปั้นหัว แอะแอะออก มีแต่ข้าวเปล่า ไม่มีไก่ ไม่เอา เลือกกินเป็นเว้ย นี่ อันนี้เนื้อไก่ เนื้อไก่ ฟันขึ้นแล้วนะ เดี๋ยว นี่ไงฟัน นี่ไหนดูมันเดือด โอ้มันดื้อ เอามันหิวให้กินก่อน จะมารวย หิว
กินข้าวด้วยลูกกินข้าวด้วย
มีแต่ข้าวนี่ ไม่กินนะ ขย้อนขย้อนออก มีไก่ด้วยนี่กินหน่อย ใช่ไหมมารวยใช่ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งวุ่นวายกำลังกิน นะ มาด้วย ไก่ ซื้อไก่ย่าง ซื้อไก่ย่างมา กินแล้วเหลือว่าจะไปให้หมาจรจัด หน้าบ้าน เจอจรจัดมารวย แกะเอาเนื้อให้กินกับข้าว คุณมารวย นั่นน่ะแน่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 ไม่พอใจ เดี๋ยวนี้ไม่พอใจนะ ร้อง กินนมก็ก็กินอยู่นะครับ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะอิ่ม พอได้กินปลาทูแมว มีแมวด้วยตัวหนึ่งเขาเอามาทิ้งเหมือนกัน บ้านอยู่ข้างวัดนะครับ เอามาทิ้งชื่อทองประกายแสด เดี๋ยวนี้แก่แล้วแปดปีแล้ว ได้กินปลาทูแมวก็เลยหิว มารวยก็เลยหิว เนี่ย มารวย ตามทองประกายเศษ มีหมาพุดเดิ้ลตัวน้อยๆตัวหนึ่งอยู่ตึกนะครับเขาก็ทิ้งเหมือนกัน หมูหยอง มีหมาขี้เลื้อนล่าสุดหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่ง เขาก็ทิ้งเหมือนกัน ชื่อณเดชน์ <laughs> ชื่อณเดชน์ด้วย <laughs> โอ้สภาพนี้ ยับเยินณเดชน์ อันนี้มารวย น้องสุดท้อง แม่เอามาทิ้ง <laughs> ไม่ใช่คนเอามาทิ้งแม่มันเอามาทิ้ง เอา ดูหน้าตา ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก
เฮ้ย กินก่อนอิ่มแล้ว
ไม่ได้รู้จักแม่ด้วยแม่เอามาทิ้งแต่วันแรกตัวเล็กสุด ตัวเล็กสุดในคอกเลย
อิ่มแล้วจมูกดันละไม่เอาละ
อิ่มแล้ว
ไม่เอาละไม่เอาได้
มารวยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ อ้าวอิ่มแล้วงับมือต่อ อิ่มแล้วก็เล่นสิครับรออะไร อิ่มแล้วก็เล่นสิครับรออะไรครับ เล่นสิครับอุ้ยฟันคมว่ะมารวยปล่อยก่อนปล่อยโจะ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 นี่จับปากมาได้แล้วจับปากมาได้แล้วครับท่านผู้ชม จับปากมารวยได้แล้วนี่ดูฟันดูฟันดูฟันโอ้แบบคม ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมาด้วยมาด้วยมาด้วย อืมนี่ นี่ ฟันแบบคม ฟันแบบคม ฟันแบบคมจะมารวยเดี๋ยวนี้กัดตลอดกัดทุกอย่าง โอ้ย ต้องเล่นแบบแรงๆนะนี่เล่นแบบแรงๆนะเออเออโอ้โห ดูงับดูงับ ดูงับดูงับ ดูงับ นี่ นี่ ฟันคมมากฟันคมมาก ฟันคมมากกินนมอีกไหมเนี่ย
พอละ
ไม่กินนมเอากินน้ำมารวยกินน้ำกินน้ำมารวยกินน้ำ
กินเป็นหรือเปล่าไม่รู้
ไหว
กินเป็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยเลี้ยง
กินน้ำไม่เป็น ทำไมกินน้ำไม่เป็น โอ้ จอมดื้อดื้ออย่างเดียว เอาเอาเสียงอะไรเสียงหมาข้างบ้านเอาเอา เอากลัวกลัว หูหูตกเลยกลัว เสียงหมาข้างบ้าน อ่า อ่า งัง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 โอเค bye bye หน่อยเร็ว bye bye ป้าป้าหน่อยเร็ว มารวย bye bye ป้าป้าหน่อย bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye ครับ